เชื่อใจใครไม่ได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมฮะมี เฟซบุ๊กของ ดร.นิวนะครับ อาจารย์สุพนัทอภิญญานะครับ ก็โพสต์ บอกว่า ประเทศอะไรเอ่ยสดสดร้อนร้อน ไม่มีม.112 แต่โพสต์อาฆาตมาตร้ายประธานาธิบดีก็ได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วครับ
อืม
นี่ฮะ คือประเทศสหรัฐครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
ประเทศสหรัฐมีคนขู่จะ ทำร้าย ตัวประธานาธิบดีนะ FBI ไปถึงบ้านเลย นะฮะ
อ๋อเหรอ
เรื่องนี้ เกิดขึ้นนะครับ ในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่รัฐยูทาห์บ้านหลังนี้เป็นของนายเครกโรเบิร์ตสัน นายเครกเนี่ยนะฮะ นายเครกได้โพสต์ Facebook นะครับทันทีที่รู้ว่า ประธานาธิบดีโจไบเดน จะเดินทางลงพื้นที่นะครับ เพียงไม่กี่ชั่วโมง นี่ฮะ นี่มันโพสต์นะฮะ มันบอกว่าได้ยินมาว่าไบเดนจะมาที่ยูทาห์ ก็ไปขุดชุดพลางเก่าๆออกมาแล้วก็เช็ดฝุ่นนะไปเช็ดฝุ่นไปปัดฝุ่นปืนไรเฟิล
เออ
M24
เออ
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
sniper เนี่ยนะ
ใช่นี่ฮะ แล้วก็ยังโพสต์ขู่ฆ่ารองประธานาธิบดีด้วยนะฮะ โพสต์ขู่อัยการสูงสุด อัยการสูงสุดรัฐนิวยอร์ก โพสต์ขู่อัยการเขตแมนฮัตตัน หัวหน้าทีมสืบสวนคดีอาญาของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โอ้โหขู่หลายคน
อืมอืม
นายคนนี้นะฮะที่สุดแล้วนะครับทาง FBI ก็ได้ไปล้อมบ้านหลังนี้ของนายเครกนะฮะล้อมบ้านหลังนี้และตามข่าวบอกว่านะเขาเนี่ย พกอาวุธมาเผชิญหน้ากับทาง FBI ก็เลย อย่างที่อาจารย์สุพนัทบอกก็เลยได้ไปคุยกับรากมะม่วง คือถูกวิสามัญฮะ
อืม
ถูกวิสามัญเลย คุณถือปืนมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะของเขาเนี่ยโอ้โหใช่ไหมฮะ
เออเออ ใช่แต่ว่าก็ต้องไปตรงจุดเริ่มต้นพอมันโพสต์ขู่ปุ๊บไปถึงบ้านเขาเลยนะ
ใช่เห็นไหมฮะ
ไปถึงบ้านเขาเลย
เห็นไหมครับ แล้วขู่แบบไม่ได้ขู่ฆ่าโดยตรงนะทราบข่าวว่าประธานาธิบดีจะมาที่รัฐยูทาห์ผมก็เลยไปเตรียมชุดลายพรางแล้วก็ไปปัดฝุ่นปืนเห็นไหม
อืม
แต่ความหมายมันคือยังไงล่ะ
อืม เออเออเออ
ใช่ไหมคุณต้องไปปัดฝุ่นปืนทำไม เรียบร้อยเลยฮะ FBI เขาไปล้อมบ้านเลยไปอย่างนี้เลยฮะ ถ้าไปด้วยชุดแบบนี้เนี่ย และยิ่งถ้าคุณออกมาจากบ้านนะหรือว่าคุณเขาเข้าไปในบ้านคุณและคุณแบบพกอาวุธคุยกับ FBI นะ คุณเรียบร้อยเลย
ใช่
และทาง FBI ก็จะแถลงอะไรก็ตามแต่จะไม่มีรายละเอียดเลยนะหยาบเลย อย่างเช่นเราไม่รู้เลยว่านายเครกโรเบิร์ตสันเนี่ยโดนยิงไปกี่นัด
อืม
ที่ไหนยังไง
อืมอืมอืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงก่อนที่จะวิสามัญเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เขามีอากัปกิริยายังไงเขาจะชักปืนไหม
อืม
เขาใช้คำพูดอะไรไม่มีนะ คือตายคือตาย และเกิดขึ้นในบ้าน
อืม
ทุกอย่างอยู่ใน เงื้อมือความลับของทาง FBI หมดจบ
เออเออ
ทุกคนก็ไม่มีนะฮะ Human Rights Watch สิทธิมนุษยชนไปถามไม่มีนะฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะฮะ ขอทราบความจริงหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตายนะฮะ เผด็จการชัดๆ <laughs> ไม่มีนะฮะ เห็นไหมฮะบ้านเมืองเขาไม่มีนะฮะมาตรา112อย่างที่ดร.นิวบอกนะฮะ เพียงแค่ขู่จะทำร้ายร่างกายประธานาธิบดีเรียบร้อยเลย
อืมอืมอืม
เรียบร้อยเลย
นี่นะ ท่านผู้ชมมีเรื่องหนึ่งก็ให้ได้ติดตามความคืบหน้าวันนี้ที่ ศาลอาญา